สวัสดีครับพี่น้องชาว iClass ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่โมดูลที่10นะครับโมดูลนี้คือขายด้วยโพสต์ตามนะครับเป็นเวอร์ชัน Advance อีกแล้วนะครับก็ปกติเลยนะครับอธิบายอีกทีหนึ่งคนที่ ทำเพจขายของทั่วไปข้างนอกอ่ะเวลาเขาจะขายของเขาทำยังไงเขาโพสต์เดียวเขาใช้โพสต์เดียวนั่นแหละเป็นการขายของทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอยู่นั่นแหละแต่ผมจะบอกว่า เวลาที่เราทำมาเนี่ย สิ่งที่พวกเราทำมาคือเราทำมาตั้งแต่ Pre-launch นะครับ Pre-launch นะครับจนกระทั่ง sale page สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรรู้ป่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะถ้าพี่น้องทำตาม step แล้วไม่มีการขายมาเลยนะให้มาแบบรวบเดียวเนี่ยใช้เวลาน้อยมากผมใช้เวลาแบบคลาสนึงจะเปิดคุณจะเห็นนี่ผมใช้เวลาประมาณ10วันเองในการทำอ่ะ ทำขึ้นมาปุ๊บดีดดีดดีดเข้ามาปุ๊บสุดท้ายแล้วมันจะถึงขั้นตอนที่คนอั้นอ่ะอยากไปต่อแล้วเพราะว่าผมมีเทคนิคไม่ว่าจะเป็นเรื่อง why แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เทคนิคที่ให้คนจนสุดแล้วมันไปต่อได้ถูกป่ะคนสามารถไปต่อได้ นี่ไงคนล้นแล้วอ่ะพอวันสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรป่ะพอประกาศ sale page ไปปุ๊บตุ้ม นี่คือตัวเลขที่ผมไม่ได้ไปประกาศหน้าเพจนะครับ ทุกคลาสของ iClass ทะลุ100 ทะลุ100คนตั้งแต่วันแรกทุกคลาสนะครับทะลุ100ตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัวทุกคลาสนะครับยกเว้น iClass 1นะครับเพราะตอนนั้นยังทำแบบยังไม่ครบ process อ่ะนึกออกป่ะเป็นช่วงลองตลาดนะครับ iClass 1ก็ประมาณ 50-60 คนในวันแรก นะครับแต่เมื่อผมมี process อย่างเงี้ยผมบิวมาทุกอย่างมันเข้ากรอบมันคุณจะสังเกตเห็นนั้นในระหว่างที่ผม launch product เนี่ยมันจะไม่มีเรื่องอื่นแทรกเข้ามาเลยนะเว้ย ถูกป่ะมันจะเป็นเรื่องนี้แต่ต่างแง่ต่างมุมต่างแง่ต่างมุมนะครับก็คือ pre-launch เนี่ยต่างมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนอั้นวันสุดท้ายปุ๊บเปิดตัวปุ้งเพียงพุ่งขึ้นไปเป็นร้อย นี่ไงทำไม iClass เปิดตัวแล้ว peak เพราะแบบนี้ไงนะครับคำถามคือพี่น้องไม่ทำหมดได้ไหมก็ได้แต่ผลมันก็จะลดหย่อนลงไปลืมขั้นตอนนี้ก็จะหายไปหายไปหายไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทำเสร็จหมด process ได้ก็ดีนะครับเพราะมันจะเก็บได้หมดนะครับเนี่ยเปิดตัวมา100ถ้าเป็นโอเคถ้าเป็นหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพอใจละถึงยอดละถึงเป้าละแต่ นะครับ ผมมีเป้าหมายคือ 1 million launch product ทุกอัน เข้าใจปะจะทำยังไงให้เปิดตัวเป็นล้านได้มันต้องมีวิธีที่เหนือกว่านั้นอีกนะครับ iClass 1ไม่ได้ทำต่อ นึกออกปะมันก็เลยเป็นกระแสที่ผมก็ทำเหมือนชาวบ้านนะครับเวลาที่เวลาขายเสร็จทำยังไงก็โพสต์ คอนเทนต์ไปปุ๊บพอถึงวันขายเสร็จก็จบละนึกออกปะแล้วก็สมมติเหลืออีก15วันจะปิดคลาสสิ่งที่จะทำก็คือโพสต์คอนเทนต์เดิมซ้ำนะครับซึ่งมันไม่ได้ดึงดูดอะไรเข้ามาเท่าไหร่นะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมมีวิธี นะครับคุณต้องเข้าใจนะว่า คนที่มันมาที่อยากจะมากับคุณเนี่ยเขาจะอั้นไปในวันแรกเกือบหมดแล้วนะครับและจะไปมี deadline ปะปลายนะตอนนั้นจะไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่าสิ่งที่คุณทำมาเนี่ยมันโดนเขาไปแล้วนะครับตอนนี้ พูดง่ายๆคือคุณเอาเบ็ดไปตกปลาตัวเดิมไม่ได้แล้ว คือคนที่จะมาเข้ามากับคุณหมดแล้ว แล้วเขาเดี๋ยวเขาจะไปโดน deadline อีกนิดหน่อยนะครับเขาตามคุณมาหมดแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณยังเอาเหยื่ออันเดิมไปล่อมันไม่มีปลาเหลือแล้วอะมันเป็นกบแล้วอะมันเป็นหมูเป็นปูเป็นอะไรอย่างนี้ไปแล้วอะคุณเอาเหยื่อเดิมไปล่อไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมทำคือผมรู้ ผมจะมีโพสต์ตามนะครับหลังจากขายเสร็จมีตามอีกนะนี่มีก่อนแล้วมีหลังอีกนะผมจะมีโพสต์ตาม1 2 3 4หรืออะไรก็แล้วแต่ผมอะที่ผมทำอะที่ผมนึกได้ผมทำนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีนะครับแล้วก็มันจะมีขั้นตอนที่3คือบทส่งท้ายเราต้องให้เขาด้วยนะครับอันนี้ โพสต์ตามอันดับแรกที่ผมจะทำหลังจากขายไปอันนึงคืออะไร ผมโพสต์ไปที่คน4ประเภทเพราะจริงๆมนุษย์อะมันมีคน4ประเภทนะครับ ตอนที่ผมทำ iClass 2เนี่ยผมทำเรื่อง14เทคนิคไม่ต้องขาย14เทคนิคอ่านใจให้ได้ดีลนะครับเป็นเทคนิคการสแกนคนนะครับคือคนจะมีประมาณ4ประเภทผมแบ่งเป็นนักรบนักรักนักวิชาการนักโซเชียล นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ป่ะคนเนี่ย มันตัดสินใจไม่เหมือนกันนึกออกป่ะคุณเคยมีเพื่อนเพื่อนที่แบบว่าตัดสินใจต่างคุณป่ะบางทีคุณอาจจะแบบเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยอารมณ์แต่เพื่อนเพื่อนของคุณคนนี้แม่งตัดสินใจด้วยเหตุผลแบบว่าแม่งโคตรต้องมีตรรกะต้องอะไรแต่คุณแบบตัดสินใจด้วยแบบเฮ้ยเอาทันทีอีกคนเพื่อนแม่งนั่งดูแต่ฉลาก นึกออกปะจะซื้อยาอะไรแม่งนั่งดูในสตาร์คุณดูแม่งแค่ยี่ห้อแม่งรูปลักษณ์ภายนอกคุณโดนกูเอาละ นึกออกปะนี่คือสิ่งที่เป็นมนุษย์มีอารมณ์การตัดสินใจแตกต่างกันนะครับแบ่งหลักๆ4ประเภทถ้าคนประเภทนักรบเนี่ยชอบอะไรที่ตรงๆชอบอะไรที่เข้าใจง่ายอย่างเช่นยายี่ห้อนี้กินแก้ปวดหัวจบ เขาดูแค่นี้ถ้านักเป็นนักวิชาการเนี่ยเขาจะไปดูถึงฉลากหลังไปดูว่าเฮ้ยไอ้นี่มันเป็นยังไงวะมันส่วนผสมอะไรบ้างมันแก้อะไรคือเขาจะลงละเอียด detail เยอะมาก นึกออกปะแล้วถ้าเกิดเป็นประเภทนักโซเชียลเขาจะดูว่าภาพลักษณ์ของอันนั้นมันสวยไหม มันดูดีไหมมันดูมีสไตล์ไหมนะครับสำหรับนักโซเชียลกับนักรักน่าจะคล้ายกันนะครับประมาณนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เป็น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสารมันต้องยิงให้ตรงจุดถูกป่ะถ้าวันแรกที่คุณปล่อย sales page ไปอ่ะคุณปล่อย sales page ไปคุณไปยิงนักรบสมมตินะคุณไปยิงนักรบหรือคุณไปยิงนักโซเชียลอะว่าเฮ้ยเปิดรอบแรกอาจจะไปยิงนักรบก่อนแล้วกันเอาง่ายๆให้เข้าใจยิงไปที่นักรบปุ๊บให้เข้าใจง่ายว่าเฮ้ยเหมาะสำหรับคนประเภทนี้นะครับคุณยิงไปที่ Y เลยนักรบแม่งชอบอย่างนี้อยู่แล้วคือยิงไปที่ Y นะครับมีรายได้จากงานนี่ก็ว่ามีรายได้เสริมเดือนละ 2-3 หมื่นจากไอ้ตัวนี้ แล้วก็วิธีทำนักรบแม่งสนใจเอาละนี่คือสิ่งที่ตามมานักวิชาการไม่เชื่อแบบนั้น เข้าใจปะรู้นะมีรายได้แต่ต้องไปดูก่อนว่าเฮ้ยสอนอะไรบ้างอะมียังไงมีกี่บทมีกี่นาทีมี <laughs> นึกออกปะบางทีเขาลงไปถึงรายละเอียดตรงนั้น เนี่ยเขาลงไปที่ detail คนสอนคือใครเฮ้ยเราไหนขอดูประวัติหน่อยแล้วมันเป็นยังไงเขาจะมีการตัดสินใจแบบนึงนะครับแต่ถ้าเป็นนักโซเชียลเนี่ย เขาชอบอะไรที่ทันสมัยเขาชอบอะไรที่เร็วๆ นึกออกปะก็คล้ายๆกับนักหลักนะครับนี่คือสิ่งที่เขาเป็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำมันต้องแตกต่างกัน เข้าใจปะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโพสต์ตามเนี่ย ผมจะทำไม่เหมือนกับโพสต์ตามนี่ก็คือโพสต์ขายนะแต่มันเป็นโพสต์ขายที่ห้อยคนละแบบ แบบว่าห้อย story คนละแบบนะครับอันนั้นอาจจะเป็นแบบว่าเฮ้ยห้อยตรงๆเห็นๆว่าเฮ้ยเปิดรับสมัครแล้วเห็นปะบางทีผมจะห้วนๆเลยนะเปิดรับสมัครแล้วผมจะดึงดูดคนที่มันเป็นประเภทนักรบนะครับแต่ถ้าผมมาห้อยแบบเฮ้ยแม่งมี detail แบบรายละเอียดคอร์สนี้เหมาะสำหรับเหมาะกับเหมาะอะไรแล้วมีตัวอย่างเนี่ยนักวิชาการนะครับแต่ถ้าแบบผมเน้นเรื่องเป็นเทรนด์ทันสมัยอะไรเงี้ยผมจะเน้นเรื่องของนักโซเชียล นะครับเนี่ยเห็นปะคุณจะตกปลาตัวเดิมคุณตกปลาด้วยเหยื่อเดิมคุณก็ได้ปลาเดิมนะครับแล้วปลาเดิมมันหมดแล้วว่าคุณจะเอาอะไรไปตกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องยิงปลาใหม่เราต้องยิงสารใหม่นะครับถ้าเราเคยยิงนักรบไปแล้วเรายิงนักวิชาการถ้ายิงวิชาการไปแล้วไปยิงนักรักนักโซเชียลบ้างนะครับเพราะฉะนั้นสารต้องเปลี่ยนไปก็หลักๆก็ตามที่ผมพูดให้พี่น้องไปเมื่อกี้ก็คือมันจะมีคนหนึ่งที่ตัดสินใจด้วยข้อมูลเยอะๆคนนี้จะชอบคนนี้ตัดสินใจด้วยอะไรที่มันเข้าใจง่ายๆสรุปได้เลยคนนี้ตัดสินใจด้วยอะไรที่มันดูทันสมัยดูแบบ ดูมันแบบเป็นกระแสดูเป็นอะไรเงี้ยเขาจะชอบ นะครับเนี่ยแค่นี้คุณเอาไปทำได้เลยนะครับแต่สำหรับใครที่แบบว่าสนใจรู้อยากแบบไปรู้เรื่องคนลึกๆอะไรพวกนี้คุณอาจจะไปเข้าไอคา2อีกทีนะครับแต่ว่าข้อมูลที่ผมให้ในวันนี้มันพอละนะครับเนี่ยผมจะโพสต์ตามได้4ประเภทก็อาจจะโพสต์มีโพสต์1โพสต์2โพสต์3โพสต์4จริงๆทุกคนก็ทำคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมมันต้องมาโพสต์ตามอะไรเยอะแยะหรือเปล่าจริงๆจริงๆทุกคนก็ทำเชื่อไหมเวลาที่ทุกคนโพสต์ขายอะพอโพสต์ไปแล้วครั้งแรกปุ๊บมันจะโดนคนส่วนหนึ่งที่ตัดสินใจเข้ามาหาคุณเลยทันทีนะครับอาจจะมีไม่เยอะนะครับถ้าคุณไม่ได้ทำตามวิธีการที่ผมมามันจะไม่เยอะแต่ถ้าทำ pre-launch อย่างที่ผมบอกมานะวันแรกคุณจะมาเปี้ยงเดียวเลยชุดใหญ่นะครับแล้วหลังจากนั้นอาจจะมาเบาบาง1คน2คนแต่ไอคาร์ดอะ ในระหว่างวันอะคุณคิดดูดิผมมีเรื่อง deadline ผมมีเรื่องอะไรอีกอะในระหว่างวันอะไอคาร์ดคนเข้ามาวันละ10คนขึ้นอะทุกๆวัน10คน10คน20คนบางวันก็เป็นแบบเนี้ย นะครับเพราะว่าผมมีโพสต์ตามที่มันโดน เข้าใจปะไปโดนคนประเภทนี้เอาได้มาอีกส่วนหนึ่งไปโดนคนประเภทนี้ไปโดนนักรบได้มาอีกส่วนหนึ่งไปโดนนักรักได้มาอีกส่วนหนึ่งยิงโดนหมดเลย ผมยิงโดนคนทุกประเภทนี่คือสิ่งที่ทำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณตามด้วยโพสต์ตามจะกี่โพสต์ก็ได้นะครับโพสต์ให้มันโดนคน4ประเภท นะครับแล้วก็สิ่งที่ผมทำอีกอันเลยคืออะไรแก้ปัญหาเพิ่ม นะครับ นี่เป็นโพสต์ตามที่ผมจะเล่นอันต่อไปนะครับเพราะอะไรแก้ปัญหาเพิ่มปัญหานี่เอามาจากไหนปัญหาเอามาจาก หน้าเพจอะไรบางทีที่เราโพสต์ขายไปใช่ไหมก็จะมีคนมาถามว่าเฮ้ยคลาสนี้มันยังไงมันเหมาะสมสำหรับอะไร ดึงมันเป็นปัญหาเฮ้ยคลาสนี้มันเหมาะสำหรับคนแบบนี้ไหมก็ดึงอีกปัญหาหนึ่งคลาสนี้มันจะ คนที่ทำอาชีพนี้แล้วมันได้เนี่ยผมจะดึงปัญหามันเป็นแบบเนี้ยแบบไปเรียนได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไม่เคยมีความรู้พื้นฐานแบบนี้เลยอะไรเงี้ยผมจะดึงมาเป็นโพสต์แก้ปัญหาไปเรื่อยๆในแต่ละวันนะครับแล้วก็บวกไปด้วย story ด้วยบทความ เป็นแบบนั้น นึกออกปะเนี่ยผมก็จะดึงไปแบบนั้นนะครับเนี่ยคุณแค่โพสต์ตาม1โพสต์ตาม2แค่เนี้ย นะครับซึ่งจะกี่วิดีโอจะกี่คลิปจะกี่เทคอะไรก็แล้วแต่นะครับเนี่ยถ้าคุณทำตามแบบเนี้ยยอดคุณจะมาเรื่อยๆในทุกๆวัน นึกออกปะแล้วตอนที่มันจะปิด deadline แต่ละครั้งเนี่ย เป้ามันจะพุ่งขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าเราได้ให้คุณค่าสม่ำเสมอ นะครับไม่ใช่แบบคนทั่วไปทำไงก็คือมาถึงปุ๊บวันแรกโพสต์ขายนะครับอีกวันหนึ่งก็โพสต์อะไรไปเรื่อยๆอีกวันหนึ่งมาโพสต์ขายพอใกล้จะหมด deadline คนไม่มีสิ่งที่ทำคือโพสต์ขายเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นติดต่อกัน5วันสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนที่อยู่ในเพจหนีคุณแล้ว นะครับเมื่อคุณย้อนไปดูปุ๊บโอ้โหเพจแม่งอำมหิตมากเลยแม่งมีแต่ขายนะครับเพราะตอนนั้นมันเหมือนแบบไฟลนน่ะคุณแบบเฮ้ยมันทำยังไงยอดก็ไม่มาแล้วก็แก้ปัญหาด้วยวิธีเดิมๆแล้วมันจะไปแก้ปัญหาได้ไหมล่ะนะครับเนี่ยแหละนี่คือวิธีแก้นะครับอัดไปที่คน4ประเภทสารต่างกันนะยิงให้ต่างกันนะครับ นักรบก็ยิงให้ชัดนักวิชาการก็ยิงให้มันครบอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ ปัญหาที่คนมาถามอ่ะก็เอามาแก้เพิ่ม นะฮะปัญหาที่คนถามมาแก้เพิ่มเนี่ยแหละสิ่งที่ผมทำนะครับแล้วก็แค่เนี้ย ถ้าคุณทำแค่นี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคนจะ เข้ามาหาคุณในช่วงตลอดเวลา นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็อย่าลืมโพสต์ส่งท้ายอย่าลืมนะครับอันนี้สำคัญโพสต์ส่งท้ายมันเป็นการรักษาฐานแฟนของคุณนะครับก่อนที่จะจบเนี่ยผมจะมีเซลล์ขายมันจะมี sale page ขายอันนึงนะที่แบบมาโพสต์ขายแบบเหลืออีก10ชั่วโมงสุดท้ายเหลือ5ชั่วโมงสุดท้ายคุณอาจจะเห็นนะครับแล้วผมจะบอกว่าสุดท้ายผมจะบอกว่าใครที่ไม่ได้ใครที่ได้ไปต่อเราไปพบกันในคลาสแต่ใครที่ไม่ได้ไปต่อก็ไม่เป็นไรนะครับเรายังพบกัน 6.30 เหมือนเดิมเนี่ยผมบอกเพื่ออะไรรู้ป่ะเพราะว่าบางทีอ่ะคนที่ขายขายจนลืมว่ามันมีคนอื่นอยู่ในนี้ด้วยนะครับมันเหมือนกับเวลาที่คุณไปขายเนี่ยคุณกำลังไปทิ้งคนที่ไม่ซื้อมันเหมือนกับคนที่ไม่ซื้อมันเหมือนไม่มีตัวตนอ่ะนึกออกปะคุณกำลังไปผลักเขาออกทั้งที่จริงๆเขาอาจจะเป็นลูกค้าคุณในอนาคตก็ได้แต่วันนี้มันยังไม่เหมาะสมวันนี้มันยังไม่พร้อมที่จะเข้ามานะครับวันหน้าเขาอาจจะเหมาะสมเขาอาจจะพร้อมแล้วเขาอาจจะเข้ามานะครับอย่าไปทำอย่างนั้นไม่งั้นหลังจากขายเสร็จแฟนเพจคุณจะหายไปเลย นะครับนี่คือสิ่งที่ควรทำนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้การบ้าน เราไปฝึกเขียน sale page แล้วใช่ไหมแต่วันนี้เราฝึกเขียนโพสต์ตามนะครับด้วยวิธีแบบนี้นะครับเล็งคน4ประเภทแล้วก็อะไรที่คนถามเข้ามาเป็นคอมเมนต์เราก็เอามาแก้ปัญหาเพิ่มในโพสต์ต่อไป นะครับทำได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับไปฝึกอันนี้แล้วก็อย่าลืมอันสุดท้ายก็เรื่องของรักษาน้ำใจของคนที่ไม่ได้เข้าขายด้วยนะครับอันนี้ต้องฝากไว้นะครับเพราะฉะนั้นไปเขียน sale page นะครับไปเขียนมาในรูปแบบ วิดีโอก็ได้นะครับคุณไปลองฝึกทำดูนะครับว่าเฮ้ยโพสต์ตามยิงคน4ประเภททำยังไงนะครับโอเคครับฝากการบ้านนี้ไว้ด้วยแล้วพบกัน